การกินคอลลาเจนแล้วทำให้กระดูกและข้อแข็งแรงขึ้น คอลลาเจนนั้นก็ยังเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะ จุดที่มีปัญหาของเราก็คือบริเวณกระดูกอ่อนที่ผิวข้อไม่มีเลือดเข้าไปเลี้ยงนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในรายการหมอยามาตอบ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินโฆษณาในเรื่องของการกินคอลลาเจนแล้วทำให้กระดูกและข้อแข็งแรงขึ้น หรือแม้แต่ในบางครั้งก็จะมีการโฆษณาว่าสามารถที่จะรักษาหรือช่วยบรรเทาอาการในคนที่มีอาการข้อเสื่อมได้ เท็จจริงเป็นอย่างไรวันนี้มีคำตอบมาให้ค่ะ ก่อนจะเข้าไปชมคลิป ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเข้าไปชมกันเลยค่ะ คอลลาเจนนอกเหนือจากที่จะทำให้ผิวหน้าเราเต่งตึง ผิวกายเราเต่งตึงแล้วนะคะ ในบางครั้งเราก็จะได้ยินว่าคอลลาเจนสามารถที่จะช่วยเสริมสร้างข้อของเรานะคะ ช่วยลดอาการในคนไข้ที่มีอาการข้อเสื่อม เช่นเข่าเสื่อม หรือแม้แต่บางครั้งก็บอกว่าช่วยในการที่จะทำให้อาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนั้นดีขึ้นได้เนื่องจากว่าที่บริเวณกระดูกอ่อนหรือกระดูกผิวข้อของเรานะคะ จะมีคอลลาเจนเป็นส่วนประกอบ จึงทำให้เชื่อว่าถ้าเรากินคอลลาเจนเข้าไปจะช่วยทำให้กระดูกอ่อนผิวข้อนั้นแข็งแรงขึ้น หรือช่วยลดอาการบาดเจ็บของกระดูกอ่อนผิวข้อได้นะคะ ในปัจจุบันก็เลยทำให้มีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เราเรียกกันว่าอาหารเสริมที่มีส่วนผสมของคอลลาเจนออกมา นอกเหนือจากที่จะเอาไว้บำรุงผิวหน้าของเราแล้วนะคะ ก็ยังมีการอ้างอิงว่าคอลลาเจนนั้นสามารถที่จะช่วยเสริมสร้างกระดูกอ่อนผิวข้อ ช่วยลดอาการปวดข้อจากข้อเสื่อมได้นะคะ ถ้าพูดถึงหลักการในการที่จะทานอาหารหรือทานพวกอาหารเสริมเข้าไปเพื่อที่จะช่วยให้ซ่อมแซมส่วนที่มีปัญหาของร่างกายนะคะ กระบวนการก็คือเริ่มจากการทานใช่ไหมคะ ทานเข้าทางปากแล้วก็ลงไปสู่กระเพาะสู่ลำไส้เพื่อทำการย่อย พอย่อยออกมาแล้วก็จะได้เป็นสารอาหารนะคะ แล้วก็ดูดซึมไปบริเวณที่มีปัญหาของร่างกาย เช่นเดียวกันค่ะ คอลลาเจนนะคะ เมื่อทานลงไปแล้วก็จะถูกย่อยออกมาเป็นกรดอะมิโนนั่นเองค่ะ แล้วก็จะไปตามร่างกายตามกระแสเลือดของเรานะคะทีนี้เมื่อเราทานคอลลาเจนเข้าไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมต่างๆที่เราเลือกกันมานะคะ จุดที่มีปัญหาของเราก็คือบริเวณกระดูกอ่อนที่ผิวข้อ ซึ่งจริงๆแล้วกระดูกอ่อนที่ผิวข้อนั้นนะคะ ไม่มีเลือดเข้าไปเลี้ยงนะคะ ดังนั้นเวลาที่เราทานคอลลาเจนเข้าไปถึงแม้ว่าถ้ายังเชื่อว่ากรดอะมิโนที่ได้รับการย่อยสลายจากคอลลาเจนไปแล้วจะสามารถเสริมสร้างบริเวณที่มีอาการมีปัญหาได้นะคะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามตัวที่จะนำพาสารอาหารเหล่านี้เข้าไปก็คือเลือด มันไม่สามารถที่จะเข้าไปเลี้ยงที่บริเวณกระดูกอ่อนผิวข้อได้นะคะ ดังนั้นมันก็เลยเป็นไปได้ค่อนข้างยากว่าการทานคอลลาเจนแล้วจะสามารถไปเสริมสร้างกระดูกอ่อนที่ผิวข้อให้กลับมาเป็นดังเดิมได้ค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ จากการที่ศึกษากันมาแล้วก็พบว่า กระดูกผิวข้อของเรานั้นมีการเจริญเติบโตแล้วก็มีการสร้างขึ้นมาตั้งแต่เรายังเป็นตัวอ่อนนะคะ เมื่อเราเติบโตขึ้นมาการที่จะมีการสร้างกระดูกผิวข้อขึ้นมาใหม่นั้นเป็นไปได้ยากแล้วค่ะ โดยจากการศึกษานั้นพบว่าหลังจากที่เราเกิดออกมาแล้วจะไม่มีการสร้างกระดูกอ่อนที่บริเวณผิวข้ออีกแล้วค่ะ ดังนั้นเมื่อมีการบาดเจ็บเกิดขึ้นกับกระดูกผิวข้อเราแล้วก็จะไม่มีการสร้างขึ้นใหม่มาทดแทนแล้วนะคะ ถึงแม้ในปัจจุบันจะเริ่มมีงานวิจัยต่างๆที่ออกมาเพื่อสนับสนุนรองรับว่าคอลลาเจนนั้นสามารถที่จะใช้ในคนไข้ที่มีอาการข้อเสื่อมได้ แต่เมื่อไปดูลึกถึงเนื้อหาในการทำงานวิจัยแล้วนะคะ ก็หลายๆงานที่ออกมาพบว่าเป็นการเอาอาสาสมัครสุขภาพดีมาใช้ในการทดลองนะคะ ไม่ได้นำเอาคนไข้ที่เป็นโรคจริงๆมาใช้ในงานวิจัยค่ะโดยสรุปแล้วก็คือณข้อมูลปัจจุบันที่มีตอนนี้นะคะ ยังไม่มีข้อมูลที่จะสนับสนุนได้ว่าคอลลาเจนนั้นสามารถที่จะใช้ในการรักษาอาการข้อเสื่อมได้ ไม่ว่าจะเป็นข้อเข่าเสื่อม หรือแม้แต่บางทีที่อ้างอิงไปถึงว่าสามารถทำให้อาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนั้นดีขึ้นได้ ณ ปัจจุบันยังไม่มีข้อมูลที่เพียงพอที่จะสนับสนุนได้ว่าคอลลาเจนนั้นสามารถรักษาอาการเหล่านี้ได้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามถ้าในอนาคตมีการศึกษาวิจัยที่เพิ่มเติมมากกว่านี้ ก็อาจจะมีข้อสรุปที่เพียงพอนะคะ และในปัจจุบันคอลลาเจนนั้นก็ยังคงเป็นเพียงผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ ยังไม่ใช่ยา เพราะฉะนั้นการที่จะเลือกซื้อหามารับประทาน อาจจะต้องใช้วิจารณญาณของแต่ละบุคคลนะคะ และสำหรับใครที่ต้องการที่จะทานคอลลาเจนเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของกระดูกและข้อนะคะ แนะนำว่าเป็นคอลลาเจน type ทูนะคะ จะเป็นคนละชนิดกับคอลลาเจนที่ช่วยบำรุงผิวหน้าค่ะสำหรับใครที่มีอาการของโรคข้อเข่าเสื่อมแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อเข่าเสื่อม ข้อเท้าเสื่อม ข้อนิ้ว ข้อสะโพก หรือข้ออื่นๆของร่างกายที่เกิดความเสื่อมขึ้นแล้ว หลักการที่จะช่วยชะลอหรือป้องกันไม่ให้ข้อเสื่อมมากขึ้น ก็คือการพักการใช้งาน รวมไปถึงหลีกเลี่ยงการใช้งานที่จะทำให้เกิดข้อบาดเจ็บมากขึ้นนะคะ และที่สำคัญก็คือการออกกำลังกายกล้ามเนื้อรอบๆข้อ เพื่อที่จะช่วยพยุงข้อนั้นๆให้แข็งแรง และสามารถที่จะอยู่กับเราไปได้อีกนานๆค่ะ ก่อนที่จะจบคลิปไปในวันนี้ ฝากกด subscribe และก็กดกระดิ่งให้ช่องของพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และท่านใดที่สนใจคอนเทนต์ดีๆอื่นๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage ของเรานะคะ บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูก ช่วยกดถูกใจและกด See First ให้ด้วยค่ะและท่านใดที่สนใจการรักษาแบบไม่ใช้ยา สามารถที่จะเข้ามารับการรักษาด้วยวิธีกายภาพบำบัด สามารถนัดหมายจองคิวได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ค่ะ หากท่านใดมีปัญหาสุขภาพต้องการปรึกษาเบื้องต้นสามารถปรึกษาได้ช่องทางออนไลน์ที่ ไลน์ แอท บัณฑิตคลินิก ที่ขึ้นไว้ด้านล่างนี้นะคะ หรือทาง chat box ของ Facebook บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ